When will you carry me home? Like the wounded star in the movie. When will you carry me home?
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่สยามเคมเพนสกี้ค่ะไม่ทราบว่ามาเช็คอินนะคะ
สวัสดีครับ ครับ ใช่ครับ
เนาะจองในนามของท่านใดไว้คะ
ของคุณกิตติครับ
คุณกิตินะคะ ค่ะ คุณกิติจองไว้ที่ห้อง Garden Suite นะคะ
ครับ
ถ้ายังไงเดี๋ยวรบกวน
อืม
นั่งรอสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตดูแลรับผิดชอบการเช็คอินให้
ได้ครับขอบคุณครับ
เชิญทางนี้ค่ะ
ครับ
Drifting an Ivy River, taking hits, sinking, it's now or never. Overboard, drowning in a sea of love and hate, but it's too late. Battleship down. When will you figure it out that you're not always right, little darling? When will you figure it out?
ครับผมแล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยถึงสยามเคมปินสกี้กันนะครับอาจารย์ และคนที่จะมาให้คำตอบเราวันนี้นะฮะคือ Lady in Red นะครับคุณนกสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับผม
ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะถามคำถามถึงโรงแรมนะครับผมอยากทราบก่อนเลยว่า
ค่ะ
Lady in Red เนี่ยคืออะไรครับ
ค่ะ Lady in Red ก็คือ Brand Ambassador ของ Siam Kempinski Hotel ทั่วโลกนะคะ แต่ละ
ครับผม
Siam Kempinski ก็จะมี Lady in Red ไว้คอยให้การบริการสำหรับแขก VIP ทุกท่านที่มาโรงแรมนะคะ
อ๋อครับผมก่อนอื่นเลยถ้าถามถึงคอนเซปต์ครับผมที่สยามเคมปินสกี้นะครับมีคอนเซปต์การออกแบบโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ การออกแบบโดยรวมจะเป็น Luxury European Style นะคะ บวกกับไทย
ครับ
Style นะคะ
อืม
ซึ่งจะเห็นได้จากตั้งแต่ด้านหน้าโรงแรมนะคะ ลักษณะการสร้าง building ของตึกของเราจะเป็นลักษณะของ European
ครับผม
โดยเฉพาะตรงล็อบบี้จะเห็นได้ชัดนะคะ เสาจะเป็นลักษณะยุโรปเลย
อาครับ
ส่วน สิ่งที่ตกแต่งภายในหรือ interior ข้างในจะเป็นลักษณะของไทยแท้ๆเลยค่ะ อย่างที่เห็นตรงล็อบบี้นะคะ
ครับผม อาครับ
ก็จะมีภาพวาด มี สิ่งงานศิลปะที่เป็นเกี่ยวกับการดำรงชีวิตดำเนินชีวิตของชาวไทยหรือไม่ก็ตรงที่จะเห็นตรงเสานะคะจะมีตรงเป็นโคมไฟจะเป็นรูปเล็บมือ
อา ตลอดทางเลยใช่ไหมครับ
นางรำใช่ค่ะทุกแห่งจะมีแบบนั้นค่ะแสดงถึงความเป็นไทยและยุโรปผสมผสานกันอย่างลงตัว ทำให้เกิดทั้งความหรูหราและความเป็นไทยอยู่ในเคมเพนสกี้ค่ะ
ครับผม อ๋อเป็นแบบผสมผสานกันนะครับผมแล้วถ้าพูดถึงห้องพักอะครับห้องพักของที่นี่เนี่ยแบ่งทั้งหมดเป็นกี่สไตล์กี่แบบบ้างครับ
ใช่ค่ะ ของเรานะคะฝั่งโรงแรมจะมีทั้งหมด 11 สไตล์นะคะ
ครับผม
ค่อนข้างเงียบแล้วก็ให้ความรู้สึกเป็นรีสอร์ทมากๆอบอุ่นนะคะห้องนั้นก็จะมีห้อง cabana room แล้วก็ห้องเป็น duplex นะคะจะพอเราอยู่ในห้องปุ๊บเนี่ยเราสามารถออกไปเนี่ยเจอสระว่ายน้ำได้เลยลงว่ายน้ำได้เลยค่ะค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็ด้วย
อา
location ของเราที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะคะก็ค่อนข้างติดกับพวก entertainment
อืม
หรือว่าแหล่งธุรกิจต่างๆค่อนข้างเป็นจุดเด่น
ครับผม
มากๆเลยทีเดียว
ครับผมอีกหนึ่งเรื่องที่มีชื่อเสียงของที่นี่ก็คือห้องอาหารนะครับ
ใช่ค่ะ
อยากทราบว่าห้องอาหารของที่นี่นี่มีทั้งหมดกี่ห้องครับ
ห้องอาหารที่เป็น dining จริงๆจะมีห้องอาหาร2ห้องอาหารนะคะ
ครับผม
ห้องอาหารแรกคือ Brasserie Europa นะคะเป็น European Style นะคะ
ครับ
จะมีจุดเด่นตรงที่มีเวลาเราเสิร์ฟอาหารเราจะอยู่ พนักงานเสิร์ฟของเราจะอยู่ด้านข้างของโต๊ะโชว์วิธีการทำอาหารให้ดูนะคะแล้วก็เสิร์ฟกันตรงนั้นเลยแล้วก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งก็คือเป็น
ครับ อืม
Open Kitchen นะคะลูกค้าสามารถมองเห็นพ่อครัวที่กำลังทำอาหารให้เราทานได้อันนี้คือจุดเด่นของเราค่ะ
ครับผม อา
แล้วก็อีกห้องอาหารหนึ่งเป็นห้องอาหารไทยนะคะชื่อสาบัวบายกินกินค่ะ
ครับผม
อันนี้ manage ดูแลจากฝั่งของเชฟที่มาจาก สระบัวบายกินกินจากโคเปนเฮเกนนะคะมาที่นี่เลยโดยตรงทำอาหารให้เราได้ทานนะคะเป็นลักษณะของ
อา ครับผม
authentic Thai food ไม่ใช่ real Thai ไม่ใช่อาหารไทยแบบว่าอย่างที่เราเห็นกันนะคะหน้าตามันจะแตกต่างออกไปเวลาเสิร์ฟเราก็จะเสิร์ฟแบบสไตล์ยุโรปอะค่ะว่าเป็นคอร์สคอร์สคอร์สอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อาหารที่เราเห็นอาจจะมองไม่ใช่อาหารที่เราต้องการจะทานแต่พอเราลิ้มรสเข้าไปนั่นคืออาหารไทยจริงๆ
อาครับผมครับผมถ้าพูดถึงการอนุรักษ์และประหยัดพลังงานนะครับผมที่นี่เนี่ยมีส่วนช่วยในการอนุรักษ์และประหยัดพลังงานไหมครับ
นะคะ มีค่ะสำหรับ Siam Kempinski ของเรานะคะเราตระหนักถึงการช่วยเหลือโลกนะคะตอนนี้มีโปรเจกต์ Green Inspiration นะคะ
ครับผม
สำหรับการอนุรักษ์หรือการ ดูแลเรื่องพลังงานนะคะการใช้พลังงานเราจะแบ่งเป็น2โปรเจกต์นะคะโปรเจกต์แรกเราจะเริ่มฝั่งของโรงแรมเริ่มจากตัวพนักงานเองก่อนหลังจากนั้นเราก็จะไปที่โปรเจกต์ที่2เกี่ยวกับของลูกค้านะคะ
ครับ
โปรเจกต์แรกที่เป็นเกี่ยวกับของพนักงานของเราเราจะเริ่มจากการใช้พลังงานให้น้อยที่สุดนะคะอย่างเช่นภายในออฟฟิศถ้าเกิดไม่มีการใช้งานหรือพักเที่ยงอย่างเงี้ยเราก็จะรณรงค์ให้พนักงานของเราปิดไฟนะคะหรือไม่ก็เรื่องน้ำก็ใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะส่วนจะมี1เดือนเราจะมี1วันที่จะช่วยกันดูแลรอบๆภายในโรงแรมของเรานะคะโดยการเดินขบวนช่วยกันเก็บกวาดขยะให้เรียบร้อยนะคะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคน
อา ครับผม ครับ
ตระหนักถึงการรักโลกแล้วก็ประหยัดพลังงานค่ะ
ครับผมสุดท้ายเลยนะครับถ้าพูดถึงความประทับใจของแขกทุกคนที่จะได้รับเมื่อมาสยามเคมปินสกี้ครับ
ค่ะความประทับใจสำหรับแขกทุกท่านที่มาพักนะคะ อย่างแรกก็คือการให้บริการค่ะเพราะพนักงานสยามเคมปินสกี้ทุกคนนะคะ
ครับ
ตระหนักเสมอว่าการให้บริการเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ความพึงพอใจของลูกค้าในการมาพักที่นี่คือสิ่งที่เรามุ่งหวัง และก็อยากให้เป็นไปในทางที่ดี แล้วก็อยากให้ทุกท่านมีความสุขกับการเข้ามาพักที่สยามเคมปินสกี้แห่งนี้นะคะ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนกนะครับ Lady in Red ของสยามเคมปินสกี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ นี่ครับ
Lisa's kissing man like a long walk home when the music stops. Take a tip from me, don't go to the park when you're on your own. It's a long walk home. Well, if they follow you, don't look back, like Dylan in the movie.
เข้า
ขอประทานโทษที่ทำให้รอนะคะคุณกิติคะพอดีว่าเรามีข้อมูลของคุณกิติอยู่แล้วนะคะว่าเคยมาเข้าพักกับทางเราอยู่แล้วนะคะถ้ายังไงเดี๋ยวดิฉันขอรบกวนแค่
ครับไม่เป็นไรครับ ครับ อาได้ครับ
confirm คืนที่เข้าพักละกันนะคะ
ได้ครับ
คุณกิติพักกับเราหนึ่งคืนนะคะเช็คเอาท์วันพรุ่งนี้ค่ะเป็นห้อง Garden Suite
ได้ครับ
นะคะรบกวนขอลายเซ็นด้านล่างค่ะขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ซึ่ง คุณกิติไม่ทราบว่าพร้อมไปที่ห้องเลยไหมคะได้เลยค่ะขออนุญาตพาไปที่ห้องนะคะขอบคุณค่ะ
อาพร้อมแล้วครับ ครับ
Yeah, you're worth the trouble and you're worth the pain. You're worth the worry, I would do the same if we.